สวยจัดราคาถูกยอดนิยมต้องคันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบสาม สวยมากๆ สีดำลงตัวครับ คันนี้มีการแปลงหน้ามาเป็นตัวปี สองพันสิบหก ให้แล้วนะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนชิ้นส่วนสเกิร์ตข้างหน้าเท่านั้นเองก็ได้หล่อๆแบบนี้ไปครอบครองครับ คันนี้สวยสีดำมากๆครับผม และที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใด เลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นครับ ใครสนใจราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ สี่แสน กว่าบาทครับ และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ตามเครดิตลูกค้าเลย สนใจกลัวไม่ทันจองเพียงแค่ พัน บาท นัดหมายดูรถ นัดหมายจองรถ นัดหมายการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ส่วนใครที่อยากมาทดลองขับก็นัดหมายมาได้เลย รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ มีทีมงานเซลล์ที่ดูแลประจำร้านให้ข้อมูลทุกท่านอย่างเต็มที่ มีบริการหลังการขายให้อีกด้วย รวมถึงการจัดส่งต่างจังหวัดก็จัดส่งสไลด์ไปส่งให้ได้เช่นเดียวกัน ใครมองคันนี้หล่อเต็มที่ประหยัดน้ำมันหรูหรามีระดับต้องรีบจัดกับคันนี้พลาดไม่ได้ครับกับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบสาม ไปครอบครอง ใครสนใจพร้อมโทรด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ